สวัสดีครับ วันพุธที่ 10 มกราคม 67 พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรามารู้ของ Geographic Risk นั้นของสงครามก็ปล่อยไปของอิสราเอลกับอเมริกาที่จะต้องตัดสินใจในการตกลงที่จะหยุด ceasefire แล้วก็สร้างการปกครองใหม่ที่ดี ไม่ให้เหมือนกับรังแกปาเลสไตน์อย่างที่ทุกคนไปฟ้องที่ศาลโลกโดยเฉพาะแอฟริกาและหลายประเทศกำลังสนับสนุนอยู่นั้น ในอนาคตต้องเกิดขึ้นแน่นอนเข้าสู่การตัดสินของศาลโลก ว่าเป็นอาชญากรสงครามพ่วงทั้งอเมริกาเข้าไป และอเมริกาจะมีการเลือกตั้งใน November นี้คือพฤศจิกายนอะไรมันจะเกิดขึ้น กลับมาดูตรงนี้นะครับ เรื่องของ global macro outlook list แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น World Bank หรือ Moody S&P ทุกคนรู้ว่าเศรษฐกิจปีนี้ 2024 slow down ลงเข้าเป็นสู่ soft landing ดอกเบี้ยนี้ยังสูงอยู่ยังลดไม่ได้ ท่ามกลางเงินเฟ้อค่อยๆชะลอและอยู่ใน control นี่คือสิ่งที่ทั้งเฟดเอง และหลายคนก็ตัดสินใจแล้วว่ายังไงเฟดอย่างช้าที่สุดคือพฤษภาต้องลดดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่า 3 หรือ 4 ครั้งแน่นอนภายในปีนี้ นั่นคือภาพรวมของครึ่งปีหลัง หุ้นทั่วโลกนั้นก็กลับมาสู่ในขาขึ้นได้ รวมทั้งในภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทยเองด้วย กลับมาดูตรงตัดสินใจการลงทุนเรื่องของน้ำมันนั้น เมื่ออุตสาหกรรม EV กำลังเติบโต และโลกกำลังเปลี่ยนและเร่งผลิตอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ ทั้ง LG ก็ผลิตในอเมริกาและมาอยู่สู่อาเซียน แม้แต่ในเมืองไทยก็ถูกเลือกนะครับในโซน EEC ทุกคนพุ่งเป้า ซึ่งแข่งกันระหว่างลิเธียมไอออน กับนิกเกิล อินโดนีเซียนั้นมีนิกเกิลใหญ่สุดของโลกนั้น ที่จะผลิตแบตเตอรี่ขึ้นมาจากองค์ประกอบของ EV car และในเรื่องของ AI chip supply chain ทั้งหมด ที่กำลังพุ่งเป้ากลับไปเปิดที่โรงงานที่อเมริกานั้น ซึ่งจะต้นทุนสูงกว่าในภูมิภาคแถบนี้ถึง 3 เท่านะครับฉะนั้นการแข่งขันสูงในอนาคตนั้น คงยากที่จะเมื่อองค์ประกอบแถบนี้จะเติบโตแข่งกับธุรกิจของอเมริกัน แต่อเมริกันเพราะป้องกันที่เรื่องของ supply chain เรื่อง AI chip ที่จะไม่ให้จีนเข้าถึงนั้น ถึงได้พยายามบีบทุกบริษัทกลับไป แม้แต่ ของซัมซุงก็ไปญี่ปุ่นก็ไปตั้งฐานผลิต ทั้งแบตเตอรี่และอุตสาหกรรมชิป supply chain แม้แต่ TSMC ซึ่งไต้หวันจะมีการเลือกตั้งในวันเสาร์นี้อะไรจะเกิดขึ้น แต่อย่างน้อยความเป็นกลางที่จะเกิดขึ้นไม่ให้เหมือนยูเครนแน่นอน ผู้ที่ได้เป็นประธานาธิบดีในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นก๊กมินตั๋งหรือปัจจุบันซึ่ง ก้ำกึ่งในการหาเสียงใกล้เคียงและมีตัวแปรอีก พรรคที่ 3 นั้น นี่คือภาพรวมนะครับ สุดท้ายยังไงซะ จะต้องนับเอาว่าจีนผืนแผ่นดินใหญ่เป็นหนึ่งประเทศไหลการปกครองนั้นต้องสู่ในอนาคตเป็นอย่างนี้แน่นอน ซึ่งอเมริกาไม่สามารถจะยับยั้งได้เหมือนกับสมัยคิวบา ว่าเป็นส่วนหนึ่งของอเมริการัสเซียเข้าไปตั้งฐาน แต่เห็นแล้วสุดท้ายก็ถอยออกมา ลักษณะไต้หวันก็จะแบบเดียวแหละครับ กลับมาดูลงทุน macro outlook ดีกว่านะครับ ชัดเจนครับในเมื่อขาดแคลนเพราะดอกเบี้ยขึ้นมาเกือบ 2 ปี 5.5% ของเฟดและเฟดยังไม่ได้เริ่มลดดอกเบี้ยนั้นทำให้ Central Bank ต่างๆ ทั่วโลกยังไม่กล้าตัดสินใจลดดอกเบี้ยหรอกครับ ถึงแม้ เงินเฟ้อแสดงออกมาติดลบเอยหรืออยู่ในต่ำอยู่อย่างของประเทศไทยนั้นติดลบเพราะ 3 เดือนที่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาแทรกแซงค่า น้ำมันและพลังงานนะครับ ถึงให้ทำให้เงินเฟ้อนั้น ถอยติดลบมา 3 เดือนติด นี่คือตัวเลขที่จะชัดเจนว่าผิดปกติกลับมาดูการลงทุน asset allocation ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะของการ correct ปรับฐานของหุ้นทั่วโลกอยู่ในเดือน January ซึ่งไม่มีเอฟเฟกแล้ว แต่อย่างน้อยก็ยังสวิงขึ้นสลับเปลี่ยนกัน hedge fund ก็มาเทรดในเรื่องของ Bitcoin ซึ่งหวังว่า SEC จะ approve ในเดือนเมษายนนี้ ถ้าไม่ได้มีการ approve ตั้ง ETF Fund ในเรื่องของ Bitcoin แล้ว Bitcoin Currency ทั้งหลายแถบนี้จะถูกถล่มลงมาแน่จะเป็นจังหวะเท่านั้นเองที่ยังแข็งขึ้นมา Coinbase ทั้งหลาย แต่สุดท้ายอเมริกาดอลลาร์นั้น weak แน่นอน ถูกถล่มขายทิ้ง เปลี่ยนมาในรูปของ มี medium to long term fund ในเรื่องของ currency ของ emerging market ทั้งหมด เพราะเงินทุนเคลื่อนย้ายจะไหลบ่ามารุนแรงในครึ่งปีหลังแน่นอน ถ้าเลือกลงทุนตัดสินใจ อย่างน้อยสินเชื่อแบงก์ก็ต้องปล่อยกู้อยู่ดี นี่คือ sector ที่ 1 sector ที่ 2 ในเรื่องของ EV car ในเรื่องของ supply chain ต่างๆ แบตเตอรี่เอ่ยที่เร่งเพ่งผลิตกันเต็มที่ทั่วโลก แม้แต่ในประเทศไทยเอง ซึ่งกลุ่มปตทเป็นผู้ support ผลิตลิเธียมไอออนขึ้นมาในการองค์ประกอบของ EV car ขณะที่ EA ก็เช่นเดียวกัน ทุกๆ คนไหลเข้ามาและจีนลงทุนในอุตสาหกรรม EV ไทยมากที่สุด แน่นอนในเดือน มิถุนายนนี้ที่จะเร่งผลิต ยังไงก็ต้องการ supply chain เหมือนกับที่ Hewlett Packard ไป take Juniper ขึ้นมา เพราะเป็นเรื่องของ PC ของ AI ทั้งหมด เช่นเดียวกันไทยก็เป็นฐานของภาคผลิต ฉะนั้นยังยืนยันว่าการเร่งแข่งขันสูงมาก ทั้ง EV ทั้งคอมพิวเตอร์ AI ทั้งหมดที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคตหนึ่งทศวรรษนี้ต้องการ supply chain เหล่านี้ทั้งนั้น และจะต้องถูก take over แน่นอน เหมือนกับที่อเมริกาบริษัทใหญ่กำลัง take over ที่เป็น supply ภาคผลิตในปี 2026 ในอนาคตของในแถบอาเซียนทั้งหมดรวมทั้งประเทศไทย ก็จะต้องถูก take over ได้แน่ ทั้ง Delta HANA KCE เป็นจังหวะคอนโซลเก็บ หุ้น sector เหล่านี้เข้าพอร์ตครับ เป็น growth potential มากกว่าอุตสาหกรรมอื่น และอุตสาหกรรมน้ำมันก็จะค่อยๆ หดหายลงเพราะอุตสาหกรรม EV รถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาแทนและแข่งขันกันสูงมากสำหรับประเทศจีนนั้น BYD แกร่งมากในการเติบโตมีทั้งไฮบริด Car ไปด้วยในตัวทั้ง BYD ของเขาในเรื่องของอุตสาหกรรม EA นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด EV car จะเติบโตแกร่งต้องการ supply แบตเตอรี่ และ supply chain ในเรื่องของ raw material ของเทคโนโลยี AI ทั้งหมด Delta HANA KCE เก็บเข้าพอร์ต ขณะที่คอนโซลนะครับ โดยเราติดจรวดวิ่งแล้ว โดยที่ซื้อไม่ทันแน่ เป็นจังหวะของ Core Port Medium Term ทั้งหลาย เก็บหุ้นเข้าพอร์ตครับ ส่วนในอุตสาหกรรมที่เป็น Healthcare แน่นอนยังยืนยันว่า BH กับ BDMS Consolidate ปรับฐานเป็นจังหวะและจะ growth potential ต่อไป นี่คือภาพรวมของ Macro Outlook ที่ทุกคนรู้ว่า Soft Landing Slow Down ดอกเบี้ยขาลง แต่ก็เป็นจังหวะที่ปรับพอร์ตปรับมุมมองเข้า sector ต่างๆ ใน Green Energy ทั้งหมดเรื่องของ Solar Cell Solar Farm ชัดเจนปีนี้จีนทุ่มงบประมาณมหาศาลในผลิตแบตเตอรี่ลิเธียม และอุตสาหกรรมของ Healthcare และอุตสาหกรรมของโรงไฟฟ้าทั้งหมดเช่นเดียวกัน เหมือนกับอเมริกาก็ต้องเร่งผลิตสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้น แต่ต้องควรต้องใช้งบประมาณการเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งก็เป็นไปตามภาวะแต่ Global Right Economic Outlook ก็ต้องเติบโตแกร่งอยู่ดีนะครับ เลือกลงทุนให้ดีนะครับ อย่า keep cash มาก เป็นจังหวะซื้อปรับฐานคือกลุ่ม Banking กลุ่ม Healthcare แล้วก็กลุ่มของ Supply Chain Chip Semiconductor ทั้งหมด ก่อนที่จะเข้าไปสู่หมวดของการท่องเที่ยวจะเติบโตอยู่ที่ ประชาชนจีนเท่านั้นเองที่เขามาท่องเที่ยวได้เต็มที่หรือไม่ในเมื่อเขากระตุ้นเศรษฐกิจภายในอยู่ นี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกขาขึ้นในครึ่งปีหลังแน่นอน เซ็ตไทยเนี่ยทดสอบในครึ่งปีหลังอยู่ที่ 1,580 ถึง 1,620 จุดใน First Half และ Q1 นี้น่าจะเห็นทดสอบ 1,480 จุดได้ สวัสดีครับ